สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีรายงานข่าวว่า ที ซี Energy ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของแคนาดา ได้แถลงทางบริษัทนั้นยังคงซ่อมแซมรอยรั่วของท่อส่งน้ำมันคีสโตนและยังไม่สามารถระบุได้ว่าท่อน้ำมันแห่งนี้จะกลับมาเปิดให้บริการได้เมื่อใด โดยคีสโตนเป็นท่อส่งน้ำมันจากรัฐแอลเบอร์ตาของแคนาดาไปยังแถบกัลฟ์โคสต์และมิดเวสต์ของสหรัฐอเมริกา เทรดเดอร์ในตลาดพลังงานกังวลว่าการซ่อมแซมรอยรั่วของท่อน้ำมันคีสโตนอาจจะใช้เวลานานกว่าที่คาดการเอาไว้หลังจากมีน้ำมันรั่วไหลกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาร์เรลในสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้คาดว่าปัญหาดังกล่าวจะส่งผลให้ สต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคูซิงรัฐโอคลาโฮมาซึ่งเป็นจุดส่งมอบสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐนั้นจะต้องปรับตัวลดลงด้วย คีสโตนเป็นท่อส่งน้ำมันหลักจากแคนาดาผ่านภูมิภาคมิดเวสต์ของสหรัฐได้ปิดซ่อมแซมหลังจากน้ำมันรั่วไหลเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาร์เรล ซึ่งน้ำมันดิบบางส่วนไหลลงแหล่งน้ำท้องถิ่นโดยเหตุการณ์ดังกล่าวล่าสุดนั้นทำให้การรั่วไหลจากท่อส่งน้ำมันคีสโตนในดินแดนของสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นหกพัน บาร์เรลนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นับเป็นการรั่วไหลของน้ำมันในปริมาณมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปีตามข้อมูลเชิงสถิติจากสำนักงานบริหารความปลอดภัยด้านการส่งวัตถุอันตรายทางท่อหรือว่า พี เอช เอ็ม เอ เอส เอ ส่วนวิกฤตน้ำมันรั่วไหลครั้งสำคัญอื่นๆนั้นรวมถึงเหตุท่อน้ำมันไฮเพลนของบริษัทเทโรโซซึ่งเกิดท่อแตกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเหตุท่อน้ำมันลาย หก บี ของบริษัทเอ็นบริดจ์ที่เกิดการรั่วไหลลงสู่แม่น้ำคาลามาซูเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมถึงเหตุน้ำมันรั่วของบริษัท บี พี ซึ่งเกิดจากการระเบิดของแท่นขุดเจาะน้ำมัน Deepwater Horizon ส่งผลให้น้ำมันดิบหลายล้านบาร์เรลรั่วไหลลงสู่อ่าวเม็กซิโก สำนักงาน พี เอช เอ็ม เอ เอส เอ เปิดเผยว่าเบื้องต้น ที ซี Energy ยังไม่มีแผนการเปิดใช้งานท่อส่งน้ำมันคีสโตน ซึ่งสามารถส่งน้ำมันได้เนี่ยครับ หกแสน บาร์เรลต่อวัน ด้านแรนดีฮับบาร์เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านจัดการเหตุฉุกเฉินก็บอกว่า ที ซี Energy อยู่ในระหว่างการทำการขุดบริเวณที่เกิดการรั่วไหลเพื่อสำรวจความเสียหายของแนวท่อขณะที่ทางบริษัทชี้แจงว่าตอนนี้สามารถเก็บกู้น้ำมันดิบกว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาร์เรลจากหนองน้ำและแหล่งน้ำที่ได้รับผลกระทบและได้มีการติดตั้งแนวทุ่นป้องกันการรั่วไหลเพื่อไม่ให้น้ำมันกระจายตัวไปตามลำน้ำแล้วนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากกรณีที่ท่อส่งน้ำมันเนี่ยครับขนาดใหญ่จากแคนาดาเข้าไปยังพื้นที่ของสหรัฐอเมริกานั้นเกิดการรั่วไหลก็คือท่อคีสโตนแต่ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าสาเหตุเกิดจาก ประการใดกันนะครับสำหรับการที่ทำให้ท่อมันรั่วท่อมันแตกนั้นเนี่ยแต่ว่าสิ่งสำคัญนั้นก็คือว่าเวลานี้ยังไม่สามารถที่จะซ่อมแซมและกลับมาใช้งานได้ตามปกติคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลานานในการซ่อมแซมท่อคีสโตนครับ